สวัสดีครับ มื้อนี้มีโอกาสเนาะครับเนาะ ได้ไปเที่ยววัดถ้ำโสดานะครับ อยู่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็เลยถือโอกาสนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับ หามันท่านใดยังบ่ทันเคยไปครับผม ผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับเนาะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม นี่ก็เป็นสถานที่จอดรถนะครับเนาะ เปิดขึ้นมาแล้วก็เจอสถานที่จอดรถนะครับ แล้วก็ย่างมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับผม นี่นะครับ เป็นศาลาต่างๆ นะครับ อันนี้ผมก็มายืนชมวิวนะครับเนาะ ยืนชมวิว มองจากข้างบนนะครับ ลงไปข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ ตอนนี้น้ำแห้งนะครับ นะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะสวยงามนะครับเนาะ สวยงามดีอยู่นะครับ และอีกนะครับ นี่ครับ ก็ตามนี้เนาะ ครับ สวยอยู่นะครับ นี่ฟากฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งทางปู๊นนะครับ ที่ผมถ่ายไปนะครับ เป็นวิวเขา เป็นทิวเขานะ ยาวไปเลยนะครับ แล้วก็จะสามารถนะครับ มองเห็นนะครับ พระธาตุเจดีย์นะครับ ผาน้ำย้อยนะครับ หรือว่าผาน้ำทิพย์นะครับ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะมองจากฝั่งนี้ไปนะครับ ไปเห็นฝั่งพุ้นที่ผมวงๆ ไว้นะครับเนาะ นั่นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำด้านล่างนะครับ นี่นะครับ อู้ พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุ ในกล้องอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดนะครับ แต่ก็สิมองเห็นเป็นองค์พระธาตุอยู่นะครับ แล้วเขาก็ย่างขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อที่สิลงไปยังถ้ำโสดานะครับผม ลงด้านล่าง เขาก็ย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ ภายในวัดครับ ก็เป็นบรรยากาศนะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยนะครับ ที่สวยงามดีนะครับ มีหินมีหยังเรียงกันเป็นชั้นๆ สวยงามนะครับ นี่ครับ เอาอย่างมาก็สิมาเห็น เป็นอันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ สำหรับบอกประวัตินะครับ บอกความเป็นมานะครับ ของวัดถ้ำโสดานะครับผม อาจจะมองบ่เห็นปานใดนะครับผม ก็คันท่านใดได้มาเที่ยวมาเบิ่งนะครับ ก็มาอ่านถึงประวัตินะครับ ความเป็นมาได้นะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ครับผม ชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ระหว่างนี้เขาก็จะเดินเพื่อที่จะไปหาทางลงนะครับ สิมีทางลงไปยังถ้ำโสดานะครับ เนี่ยนะครับ ก็แปลกๆนะครับ เพราะว่าแปลกตรงที่ว่ามีหินนะครับ มีหินมีอหย่างตั้งวางนะครับ เป็นชั้นเป็นอหย่างนะครับ คือมันดูแล้วก็แบบธรรมชาติเพิ่นก็สร้างมาได้สวยงามดีนะครับเนาะ นี่นะครับ ครับ ตากล้องก็มือสั่นนะครับ เพราะเวลาย่างขึ้นค่อนข้างสิชันจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวเป็นบรรยากาศนะครับเนาะ เป็นวัดที่เงียบสงบนะครับ อีกหนึ่งวัดนะครับ อันนี้ก็สิเป็นทางลงนะครับเนาะ กำลังสิเป็นประตูทางลงนะครับผม เดี๋ยวสิพาลงไปนะครับ ไปย่างเบิ่งนะครับ ก่อนเฮาสิลงนี่ก็มีการไหว้พระเนาะ ไหว้พระขอพรก่อนนะครับผม ด้านบนนะครับ อันที่ผมให้เบิ่งนี่คือเป็นพระที่เฮาสิขอพรนะครับ แล้วก็หินนะครับ ที่เพิ่นจะผู้ใดนำมาวางไว้ วางกันเป็นชั้นต่อกันขึ้นนะครับ นี่นะครับ ทางลงนะครับ ทางลงก็ค่อนข้างสิชันนะครับเด้อ ผู้ใดที่เดินบ่ค่อยสะดวกนะครับ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับขากับหยังก็น่าสินั่งรออยู่ข้างบนได้นะครับ คนที่เพิ่นเดินสะดวกเดินหยังก็เดินลงไปนะครับ วัดถ้ำโสดานะครับ นี่เด้อ ครับ ไป พร้อมแล้วไป ลงไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เก็บฝากกันนะฮะ ลงไปเรื่อยๆครับผม ค่อนข้างสิชันจักหน่อยนะครับเนาะ แต่ก็เป็นหน้าผาที่สวยงามนะครับ พอลงไปนี่ก็จะเป็นการไล่ไปตามหน้าผาเนาะนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นบันไดเป็นทางลงนะฮะ ระหว่างที่ผมย่างลงไป ผมก็เจอกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านกำลังย่างสวนขึ้นมา เพิ่นสิขึ้นไปเบิ่งทางวัดด้านบนนะครับ กำลังสวนขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็คือทางลงนะครับ ก็สิมีหน้าผาหินนะครับ เรียงรายกันลงไปนะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี เงียบสงบนะครับ เนี่ยครับ หินก็วางเรียงรายกันเป็นชั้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 น สวยงามนะครับ ชมไปเรื่อยๆครับผม ชมไปเรื่อยๆนะครับ มีบรรยากาศดีๆนะครับ ที่นำมาเก็บมาฝากมาต้อนกันนะครับ วัดถ้ำโสดา อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเส้นทางนะครับ เส้นทางในการเดินลงไปยังหน้าผานะครับ ยังถ้ำโสดานะครับ แต่จริงๆถ้ำโสดาเนี่ยก็ผมไปบ่ทันถึงนะครับ เนื่องจากว่าเวลาผมบ่พอนะครับ ผมก็ไปถึงตรงหน้าผานะครับ หน้าผาที่เป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกแต่ตอนนี้หน้าแล้งน้ำจะไม่ตกนะครับ น้ำจะค่อนข้างแห้งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ หน้าที่น้ำหลากๆนะครับ น้ำก็จะตกลงมายังหน้าผานะครับ จะสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ก็ย่างไล่ไปลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศก็ธรรมชาตินะครับ เงียบสงบดีนะครับ เหมาะสำหรับนักแสวงบุญนะครับ หรือว่าท่านที่ชอบเดินธรรมชาติเดินป่านะครับ ชอบหม่องที่สงบสงบครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โขดหินสวยงามนะครับเด้อ เป็นหน้าผานะครับเนาะ เป็นหน้าผาปู๊นสูงขึ้นไปฮอดพุ้นนะครับ แบบที่ผมถ่ายเบิ่งเนาะ นี่ก็คือเป็นหน้าผาสูงเลยครับ ต้นไม้เพิ่นก็เบียดเสียดขึ้นมาตามนี่แหละครับ ตามผาตามแนวเพื่อที่จะขึ้นไปรับแสงนะ ต้นไม้ก็ต้องสูงลิ่วขึ้นไปตามหน้าผาเลยครับผม ตามแนวของหน้าผา หน้าผาสูงส่ำใดต้นไม้ก็สูงส่ำนั้นเลยครับ สูงขึ้นไปตามๆ กันเลยนะครับ นี่ ธรรมชาติสวยงามครับผม เนี่ยนะ ตรง อันนี้ก็สิเป็นหน้าผานะครับ เป็นไหล่เขา เป็นสั้นๆ สั้นๆ ลงไปนะครับ เราก็เดินตามเส้นทางนะครับเนาะ เดินตามเส้นทางที่เพิ่นได้กำหนดไว้นะครับ บ่ออกนอกเส้นทางนะครับ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ท่านใดที่ยังบ่เคยมานะครับ ก็ลองมาเบิ่งนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศเบิ่งนะครับ วัดถ้ำโสดา อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อีกฝั่งหนึ่ง ฟากฝั่งหนึ่งก็สิมองไปเห็นองค์พระเจดีย์นะครับ ผาน้ำย้อยนะครับผม แล้วก็ตรงอ่างเก็บน้ำนั่นก็สิมีเป็นแพนะครับ เป็นแพอาหาร เป็นแพที่เขามานั่งชมบรรยากาศนะครับ รับประทานอาหารแล้วก็ชมกับบรรยากาศนะครับ ที่ผมถ่ายให้เบิ่งเมื่อตอนต้นนะครับ ที่เป็นอ่างเก็บน้ำ และตอนนี้น้ำก็แห้งนะ แต่ว่าก็ยังมีแพสำหรับอาหารนะครับ แต่ผมบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ แต่ผมก็ลงไปกินอยู่เด้อครับ แต่แหงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ครับผม นี่นะครับ ก็คือภาพบรรยากาศทั่วๆ ไปนะครับ ของวัดถ้ำโสดานะครับผม ผมก็สิย่างไปตามหน้าผา ตามแนวหน้าผานี้นะครับ เดินไล่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ เราก็จะพบเจอกับหน้าผาสวยงาม แล้วก็หินเรียงรายกันสวยงามนะครับ แล้วก็พบกับบรรยากาศเงียบสงบนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบแสวงบุญนะครับ นี่ฮะหน้าผาเรียงรายนะครับ สวยงามนะครับ ตรงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ทางแคบแหน่จักหน้อยนะครับ เป็นทางแคบแหน่จักหน้อยซึ่งย่างสวนกันบ่ได้นะครับก็สิย่างไปได้แค่ผู้เดียว นะครับเป็นแถวเรียงเดี่ยวนะครับ ตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปเจอนะครับกับ จุดที่ ไหว้พระนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับคือหน้าผานะครับ หน้าผาที่เราเดิน เลาะมาตรงใต้หน้าผานี้นะครับ คือจุดที่เขาย่างเลาะมานะครับ ต้นไม้เพิ่นก็เบียดเสียดขึ้นตาม รอยแตกรอยแยกนะครับ ที่มีดินนะครับเพิ่นก็สิ นี่ก็คือหน้าผาจากด้านบนนะครับ ลงมาถ้าเวลาหน้าฝนนี่จะมีน้ำนะครับ จะมีน้ำไหลลงมาตรงหน้าผานะครับ จะทำให้สวยงามนะครับ อันนี้ก็ธรรมชาตินะครับภายในบริเวณ นะครับ นี่นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ เดินมาเหนื่อยๆก็นั่งพักผ่อนก่อนนะครับ ตรงนี้ ครับ ตรงจุดนี้ก็คือจุดที่เราจะมา บูชาพระแล้วก็ไหว้พระกันนะครับผม ตรงจุดนี้นะครับที่ผม เคยบอกเอาไว้นะครับเนาะว่าถ้าเวลาหน้าฝนตกนะครับหรือว่าฝน น้ำหลากๆนะครับ น้ำตกเขาสิไหลลงจากหน้าผาตรงนี้นะครับนี่จะเห็นน้ำไหลหน่อยๆเห็นบ่ครับอันนี้คือหน้าแล้งน้ำสิน้อยนะครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่น้ำสิไหลหลายๆเลยครับ ลงมาเป็นสายเป็นทางนะครับ ก็จะตกลงมานี่นะครับนี่ลงไปอ่างนี่ก็จะไหลลงสู่ด้านล่างนะครับ ลงสู่อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่ผมถ่ายให้เบิ่งในต้นคลิปนะครับ นี่แหละคือตรงจุดนี้นะครับนะ สำหรับท่านใดที่อยากมานะครับ ผมก็อยู่อำเภอหนองพอกนะครับ วัดถ้ำโสดานะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมเผื่อท่านใดสนใจอยากมาเที่ยวอยากมาเบิ่งนะครับ ผม ก็ ปักหมุดนะครับ ไปตาม GPS ได้เลยนะครับผม GPS พาถึงที่เลยนะครับ นี่นะครับ คือจุดที่ขึ้นมากราบไหว้นะครับ เพื่อขอพรนะครับ ตรงนี้ วัดถ้ำโสดา ผู้ใดสนใจก็ยินดีต้อนรับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็เก็บมาฝากมาต้อนพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับท่านที่บ่ทันเคยมานะครับผม กับบรรยากาศของวัดนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ